อยู่มา เนาะ ถ้ามีเรื่องป่าไม้เรื่องต่างๆแล้ว แล้วถ้าเรา
ซึ่ง ช่วงอยู่ในห้องการติดตั้งพอดี
ขอบคุณทุกคนนะครับนะแล้วมาดูนิดนึงดูพื้นที่หน่อยนะท่านกำนันท่านนายกดีกว่าไหม เออแค่ตรงนี้เองอ่ะ ลงหอนี่ปั๊บ
แซดก็ปีจมจำนวน ยี่สิบห้ากล้อง แล้วก็ พี แซด กล้องเทคนะครับ สามร้อยสามสิบสองกล้อง
ผู้ว่าจ้างกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ผู้รับจ้างบริษัทตากใบการโยธาจำกัดครับ
น้ำกัดเซาะตลิ่งฝั่งเรานะครับ แล้วทำให้อ่า อ่าเขตแดนมันเปลี่ยนเนี่ยต้องพูดลักษณะแบบนี้แล้วต้องมีแผนที่ให้ให้ท่านดูอีกอันหนึ่งเป็นแผนที่ที่จุดตรงเนี้ยเข้าใจไหมครับแล้วเป็นครับอย่างนี้นะครับต้องต้องที่ผมนำเรียนให้กับท่านทุกคนทราบว่าตอนเนี้ยพี่น้องประชาชนเจ็ดสิบล้านคนที่อยู่ที่อื่นที่ไม่อยู่พวกเราเนี่ยเขาถามว่าทำไมเหตุการณ์นั้นรุนแรงเหมือนเดิม ครับกว้างกันนี้ใช่ไหม
กว้างกว้าง
กว้างไหม
กว้างกว้าง
แล้วหินสไลด์ลงมาทางฝั่งของเรา
อ๋อเขาเขาเขาถมเป็นตำรวจเหรอ
ครับ
มาตั้งตรงนี้เหรอ
ครับ
แล้วก็ใช้แล้วก็ฝากทางปลัด ฝากท่านอำเภอมาไหม
มันเป็น fixed boundary ก็คือว่ามันหมายไม่ได้ว่าลงน้ำลึกอย่างเดียวครับมันมันจะแบ่งเป็นตาม
ตรงนี้สองลำเลย สั่งมาคงจากว่าตรงนี้ที่หนึ่ง ต้องตามเรื่องในเรื่องนี้นะ
ครับ
นี้เราได้สะสมข้อมูลให้กับ สถานี ว่า